ครับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้สิพาเลาะสวนสิพากิน ผลไม้ สิพากินหมากม่วง ม่วงก็เริ่มอีกสุกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย บ่าวสีนวลเพิ่นอยู่ไสวะ ไม่ โอ้ สิไปกินหมากไม้อันนั้นก่อน หล่นเบิดแล้วไปจัก หมากน่ะเบิดแล้ว โอ้ยหล่นสิเบิดเด้อ
อันไหนก็ หล่นไว้ไหวเลย ประมาณละมัดเลย
จะเมื่อออกทีหลังนี่มาวันนี้หล่นไปแล้ว โอ้ยเหลือสองสามหน่วยอยู่ปลายพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินครับ
โห
ไปแล้ว
หล่นทิ้งเบิดแล้ว ว่านี่
สวัสดี
มาเขามาเบิ่งน่ะ ก็เลี้ยวไปหลายๆว่า
โอ้มันโหลดคนน้อยๆมาเอาตัวอันนั้นคนเกี่ยว
ไป
คือที่น้อยๆ
เออบอกกันแล้วนะ
สุดท้ายแล้ว ฮะ ยัง มีสองน้อยจะคิดตีหรือว่ายังมันเน่า มันเน่านะ
โอ้ย มากหลายเดียว หักแต่เนาะ
มันเน่ามันบ่ดี โอ้ย
หักเอาเลยนี่
หักกินโลดนะ
หมากไม้ปริศนาได้นี่นะ เจ้าฮู้จักบ่
ฮะ
หมากไม้ปริศนา มีหนอนซะบ่จัก
เสียเลย
มันสูงโพด หมากไม้ปริศนา เดี๋ยวสิมากินกับข้าวกระเบิดแล้วโอ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้า ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาแต่บ้าน มาหดต้นไม้ต่อ แล้วก็มา
เฮ็ดงานคือเก่า
เฮ็ดงานคือเก่าคือเดิมมาแหละแต่ว่ามื้อนี้ยังสิมาหดผักสวนอยู่
แม่ หักเอาไปเลย
ไม่ได้โหดดอกสวนนะโหดต้นไม้
ให้กินหมากม่วงเพราะคะแนน
เฮ้ยกินมะม่วงไปแล้ว
เราจะเอามีดหน่อยมา
หดก่อนเอาใหม่กัน
เออน้ำไม้น้ำป่งไปได้
เออหน้ามันตก
กับข้าวทางมันแหละมันป่ง โอ้ยเพชรขับอะไร อันนั้นนะป่งหน่อเลยเวอร์ชันที่เท่าไร
หดน้ำ ที่นอนใหญ่เป็น
เขาทางแล้วมันออกเนาะ ทางก็จะหาล่ำพอดี
นี่ออกนอนเลยนี่
นั่นน่ะ
นอนเดียว
โอ้โหคนฟืน ไปเก็บมะม่วงแอปเปิลให้หน่อยมันหล่น เนื่องจากว่ามัน บ่สมบูรณ์มัน บวบ รู้สึกอยากกินสมมื้อนี้ เหิมแล้ว อีกประมาณ2 อาทิตย์ มีน้อยเสีย กะน่าสิสุก ว่าสิกินหมากชมพู่อู้หล่นทิ่มเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย หมากไม้ปริศนา <laughs> งงพ่อเนาะ ถ้าสิ ปาดเบิ่งหมาก สีนี่ ข้างในมันสิเป็นอะไรสีแดงสีชมพูครับนะ โอ้ วัยรุ่นสายการบิน ยกล้อ <laughs>
ไปแทรกใส่ดิ ลอง
ยกล้อใกล้พี่พิซซ่าขนาด
ลูกเคยป่าก็มาเลี้ยงน้องเราก็ไปหาต่อ
ฮะ
เราก็ลงไว้สามต้นเลย
ยัง
สามลำแล้วเอาเลื่อยตัด แล้วเอาเครื่องตัดหญ้า เอาเครื่องมันตัดใหม่ แงดแงด เอาไว้สองสามลำ ตัดแต่ ต้นแก่ๆ
เห็นก็เห็น มันมาผ่าออกมามันจะสุกอยู่บ่ กันดันพี่น้องเอ้ย เป็นอันนี้วะ ผมเป็นตะกินซ้ำ มันอยากเป็นสารมันบ่สมบูรณ์ มันเป็นสาร นี่ ต้นนี้มันบ่สมบูรณ์บ่ได้ต้นนี้นะ ต้นอยู่อีกส่วนนั่นหนึ่งนะ โอ้เพชรขนาดเว้ย มียังนะ
หัวขาด เงามันได้เลยเป็นกระดาษเป็นกระปุก มันคุณเอาหมดเงา
มันไม่ใช่กินมัน
คนตกเลยมันยาวไวๆอยู่หน่อย
อันนี้นะ
คนก็บ่ตก
นี่คือฝนที่ตกนี่ลมวุ่นๆมาเครื่องเขาจะตกเบิด
นอมันสิเอานอมัน
มันกำลังป่งอะนะ
บ่มีหยังมาฝากเราเลยมาถึง บ่มีเวลาไปหากินหายา อยู่นำแต่เจ็บ มื้อนี้ก็อายเลย เป่าแต่ละมือค่อยเป่า
เอามันนะ อย่างว่าเออ
ยังบ่ทันได้ลุกได้เล่นนางๆอยู่ เอาไม้ มัดแขนขาไว้กระเป๋าจอด
เอามาดามไว้
คันไปห้องหมอก็เข้าไปสิตัด กระดูกแตก มีแต่เป่า หลายคนเป่าเราดีย้อน อันนั้นเข้ารถไถนะมันปีนมันเต็ง มันหนัก
ก็แก่ไหมถึงรอดไง
มีแต่เด็กน้อยบ่แกไม่นั่นแกลำไม่ ลำมันคือไปโป๊ ไปไถ
ร้านเพิ่นอยู่บ้านรถไถทับขาขาหักบ่
หักนั่นแหละ หักแล้วก็มาเบิ่ง
เมื่อเบิ่งหักก็มา
อาทิตย์หนึ่งฮอดอาทิตย์พุ่นบ่ฮอด
จะเมื่อนะ จะเมื่อมื้อวันใด
วัน
มื้อใดวะวันพุธ ก็พอดีฮอดอาทิตย์จะมาวันพุธ พอดีอาทิตย์หนึ่ง เอ้าสวยเขาขา เบิ่งฟ้าคือเมื่อวานนี่ก็คือฝนสิตกนี่ได้ แบบนี้ละวานนี่ก็ได้
บ้านเขาก็ตกหน่อยนึง เขาบอกตก
โอ้มีแต่มันอันนั้นหมากม่วงต้นนี่บ่งามแฮงอะลิ
มีแต่ลม
มันสุกแล้วบ่นะ
เออ
เด้นี่หมากม่วงนี่
เออตัวนี้มันเหี่ยว มันสุก
มันแดดเกินมันจะนั่น มันฮ้อนโพดเนาะ สุกแล้ว มานี่ขอจบคลิปนี้แล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี